สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีเมษ คนเกิดราศีเมษคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะคะ ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนาเมษก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยก่อนอื่นแม่หมอจะต้องขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะดวงชะตาในคลิปวิดีโอนี้เป็นดวงของเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษทุกคนทุกท่านคะ อ่า เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นเดือนที่สภาวะอารมณ์ของคุณจะต้องผันผวนขึ้นขึ้นลงลงอยู่สักหน่อยนะคะ ยังไงก็ต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะ ช่วงนี้การทำอะไรหลายๆอย่างยังคงจะติดขัด มีอุปสรรคเข้ามาขัดแข้งขัดขา จะเดินไปข้างหน้าก็ยังเหมือนมีตออยู่ มีห้วยมีหนองคลองบึงแบบนี้นะคะ มาขัดขวางคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ยังต้องใช้ความอดทนกับสภาวะส่วนตัว แม่หมออยากจะบอกว่าชาวราศีเมษคะ ถ้าคุณมีความไม่สบายใจหรือคุณคิดอะไรไม่ออก ให้คุณอยู่กับคนที่รักคุณนะคะ คนที่รักคุณก็คือคนที่แวดล้อมตัวคุณ เช่นคนในครอบครัวนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่เขารักคุณนะคะ จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาก อาจจะเป็นลูกหลานก็เป็นได้นะ สิ่งเหล่านี้ผู้คนเหล่านี้จะเป็นพลังชีวิตให้กับคุณ ให้คุณสามารถต่อสู้และคิดอะไรได้ดีมากยิ่งขึ้นในการต่อสู้กับปัญหาชีวิตนะ ช่วงเดือนมกราคมนี้ชาวราศีเมษเนี่ยบอกเลยว่าอยากจะอยู่กับตัวเอง อยากจะอยู่เงียบๆคนเดียว อยากจะสันโดษมากๆ เป็นอารมณ์ที่ไม่ค่อยอยากจะให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับตัวเองมากมาย เพราะว่าอยากจะไตร่ตรองสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็หาบทสรุปหาทิศทางที่ดีๆต่อไป การดำเนินชีวิตในช่วงเดือนมกราคมนี้ยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้นะ เหตุการณ์ยังผันผวนขึ้นลงอยู่นะคะ ชาวเมษคะช่วงนี้สภาวะจิตใจของคุณเนี่ยอย่าผันผวนไปตามสถานการณ์เด็ดขาดนะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเดินผิดทิศผิดทางแล้วก็ตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดพลาดได้นะคะ บางทีความคิดเห็นของผู้คนแวดล้อมเนี่ยมันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการดำเนินชีวิตของคุณด้วยเช่นกันนะ บางทีคนรอบข้างพูดอย่างโน้นคนนั้นพูดอย่างนี้นะคะ บางทีคุณ คุณอาจจะ ไม่ควรจะรับฟังใคร เหมือนอย่างที่ดวงชะตาของคุณเกิดขึ้นในเดือนนี้ คุณควรจะอยู่กับตัวเอง คุณจะหาทางออกให้กับปัญหาที่คุณอยากจะแก้ไขได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องประหยัดมากๆเลยชาวราศีเมษนะ ค่อนข้างจะต้องเก็บหอมรอมริบหรือระมัดระวังการใช้จ่าย เพราะว่าเงินทองก็ยังต้องคงหมุนนะคะ จะมีโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ ชาวราศีเมษ ถ้าใคร เจอโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ ที่มัน คุณรู้สึกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสในชีวิต คุณอย่าเดินหนี คุณอย่าปฏิเสธนะคะ เช่นคุณเจอช่องทางทำกิน หรือเจอใครแนะนำอาชีพอะไรดีๆ แนะนำไอเดียในการดำเนินชีวิตดีๆ อย่าเซโนนะคะ อย่าไปปฏิเสธ บางทีสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โดยที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนน่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีต่อไปในอนาคต แม่หมอมองว่าเดือนมกราจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ แต่ชีวิตโดยรวมทั่วไปอย่างที่บอกไปในตอนแรก เหตุการณ์ยังผันผวนขึ้นลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ สภาวะจิตใจคุณต้องมั่นคงให้ได้มากที่สุด ใช้เวลาอยู่กับเด็กๆ คนในครอบครัวหรือพ่อแม่พี่น้องคนที่รักคุณนะคะ จะเป็นพลังชีวิตให้ดำเนินได้ดียาก มากยิ่งขึ้นต่อไปนะคะ ชาวเมษนะ อ่ะทีนี้เรามาดูในด้านการทำงานกันก่อนดีกว่า ท่านใดในช่วงนี้ที่ยังมีงานประจำทำนะคะ คือยังทำงานอยู่ว่างั้นเถอะนะคะ จะมีสภาวะความเบื่อหน่ายกับงานที่ทำนะคะ เหมือนอะไรบางอย่างมันไม่ค่อยได้ดั่งใจ แต่คุณก็พยายาม พยายามปรับอารมณ์ พยายามปรับตัวเข้ากับสภาวะงานในตอนนี้ให้ได้มาก มากๆเลยนะคะ คือชาวราศีเมษก็ ก็พยายามไม่เครียดน่ะ เออ บางทีอะไรบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจ คุณก็ อดน้อยไม่ได้เหมือนกัน แต่คุณก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติ อะไรที่คุณพยายามทำมา ก่อนหน้านี้นะคะ หมายถึงว่าการ continue งานนะคะ คุณ อ่า ประคับประคองงานมา หรือพยายามสร้างผลงานอะไรใดๆมาใน ในวงงานของคุณเนี่ย ในช่วงนี้มันก็ยังต้องดำเนินต่อไป หรือพยายามทำให้มันสำเร็จ ให้ได้แบบนี้นะคะ คุณจะหยุดกลางคันไม่ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ carry on งาน ก็คือพยายามเอางานที่เราทำมาอยู่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ดำเนินต่อไปให้มันถึง จุดที่เรียกว่า success ให้ได้นะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดูน่าเบื่อนะคะ ในแวดวงการทำงานเนาะ ส่วนท่านใดที่ตอนนี้กำลังว่างงาน พักงานหรือรองานอยู่ แม่หมอบอกเลยว่า คุณจะขี้หงุดหงิดนะคะ คิดไปทั่วแหละในช่วงนี้คนว่างงานนะ ชาวราศีเมษ ถ้าเกิดคุณกำลังรองานหรือพักงานใดๆอยู่ในตอนนี้ คุณเหมือนกับว่ามองหาอาชีพเสริมนะคะ มองหาอะไรทำที่มันจะดีกับตัวเอง แต่ระมัดระวังอย่าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันไม่ถูกกฎหมาย หรือสิ่งที่มันเป็นด้านดักๆด้านมืด หรืองานอะไรที่มันไม่ค่อยโปร่งใส คุณต้องระมัดระวังตรงนี้ หรือคนมาชักชวนให้ได้ มากๆเลยนะ เพราะว่าในช่วงนี้สภาวะจิตใจของชาวราศีเมษเนี่ยบางทีมันฟุ้งซ่าน ก็คิดไปทั่วละค่ะ บางทีก็หงุดหงิดวีนเหวี่ยงกับคนทั่วไปแบบนี้นะคะ ระวังด้วยเนาะ ในด้านภาวะอารมณ์อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะ อาจจะเป็นช่วงกลางปักหรือปลายปักแบบนี้นะคะเนาะ ก็มองหางานหาอะไรทำให้ตัวเองไม่เครียดนะ ชาวเมษนะ ส่วนสภาวะด้านการเงินนะคะ อ่า คุณมีเกณฑ์ อ่า มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แม่หมอไม่ได้บอกว่าเป็นลาภลอยหรือว่าคุณจะถูกหวยนะคะ เพราะว่าจากที่ดูเกณฑ์ลาภลอยของคุณแล้วมันไม่ค่อยเด่นนะ อาจจะเป็นโชคดีมาจากทางใดทางหนึ่งนะคะ หรือคุณเอาเงินไปลงทุนกับอะไรแล้วคุณจะได้ผลตอบแทนกลับมานะ หรือค้าขายผลตอบแทนจะกลับมาจากการที่คุณไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคด้านการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็ถ้าใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็กราบพระไหว้พระเนาะนะคะ ก็จะช่วยเสริมโชคลาภให้กับคุณได้นะคะ ปัญหาการเงินก็ยังต้องหมุนกันต่อไปในช่วงเดือนมกราคมนี้ สภาวะจิตใจของชาวราศีเมษก็เครียดนะคะ เครียดเรื่องการดำเนินงานดำเนินชีวิตกับงานนะคะ การเงินการทองที่จะต้องมาหมุนใช้ในชีวิตประจำวันคุณเครียดมากนะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนชาวเมษท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นนายของตัวเองนะคะ ธุรกิจส่วนตัวคนมีธุรกิจในช่วงนี้ก็ ก็เครียดนะคะ มองเห็นว่าคุณแบบมีภาวะความสับสนนะคะ ว่าจะเอายังไงดีกับธุรกิจที่ดำเนินไป แต่มันก็ยังพอไปได้นะ อาจจะมีกัลยาณมิตร คนรักใคร่ชอบพอกันเนี่ย หรือลูกค้าประจำเนี่ย ยังหมุนเวียนมาช่วยอุดหนุนเจือจุนคุณอยู่นะคะ ก็จะพอขยับเขยื้อนไปได้ในด้านธุรกิจกับคนที่เคยเป็นลูกค้าเก่าๆกัน หรือคนที่เคยอุดหนุนดูแลกันมาแบบนี้นะคะ ก็หมุนเวียนกลับมาช่วยเหลือกัน ก็พอให้คุณได้ผ่อนคลายความกังวลไปได้อยู่บ้างนะ อันนี้คนมีธุรกิจน่ะนะคะ นะ อ่ะ ทีนี้ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษในด้านความรักนะคะ เรามาดูในด้านความรักของชาวราศีเมษกันก่อนนะ สำหรับท่านใดที่มีคู่ครองคู่กันมานะคะ คุณจะมีสภาวะที่เรียกว่าเหมือน เหมือนความห่างเหินกันนะคะ คือมันมีแรงดึงดูดมีความรักให้แก่กัน แต่มันจะมีสภาวะห่างเหินกัน บางคนติดอีโก้ให้กับคนรัก หรือมีเรื่องอะไรในใจ แล้วไม่ ไม่เคลียร์กัน ไม่ได้พูดกันตรงๆแบบนี้นะคะ มันก็ ก็จะทำให้ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าความรักมัน มันมองเห็นความรักและแรงดึงดูดให้กันอยู่ตรงนั้น แต่เรามีอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักของเรามีอุปสรรคเกิดขึ้นนะ ชาวเมษนะ ต้องระวังตรงนี้ และถ้าใครมีปัญหาเรื่องรักซ้อนนะคะ รักซ้อน รักสามเศร้านะคะ ในช่วงนี้ แม่หมอบอกเลยว่า คุณให้โฟกัสที่ตัวเองนะคะ ถ้าในกรณีที่คนรักของคุณมี มีรักซ้อนนะคะ ให้คุณโฟกัสที่ตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าคนรักของคุณเนี่ย กับคุณเนี่ยมันยังมีแรงดึงดูดให้แก่กันและกันอยู่ แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างไฟท์กัน หรือฝ่ายใดมีมือที่สามก็ตาม ถ้าปะทะอารมณ์กันเนี่ยมันจะจบมันจะพังเลยนะคะ อันนี้ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะ ชาวเมษนะ เรามาดูคนที่ชาวราศีเมษนะรักนะคะ คนรักของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมกราคมนี้ คนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับช่วงนี้เขาก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิตประจำวันมากๆเลยหาเงินหาทองนะคะ พยายามสร้างเนื้อสร้างตัว หรือพยายามทุ่มเทกับอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาอยู่เพื่อให้สถานการณ์ในชีวิตส่วนตัวเนี่ยมันดีขึ้น อันนี้เป็นดวงคนรักของชาวเมษนะ เขาต้องการเหตุผลต้องการเวลาค่ะในช่วงนี้คนรักของคุณนะ ต้องการเหตุผลให้กับการดำเนินชีวิตมากๆนะคะ อยากจะได้อะไรที่มันตรงไปตรงมาน่ะ คือ ตอนนี้ไม่อยากจะอ้อมค้อมอะไรกับชีวิตแล้ว ต้องการเวลาและต้องการเหตุผลที่มันตรงไปตรงมาให้กับการดำเนินชีวิตต่อไปนะ อันนี้เป็นสถานการณ์ ของคนรักคุณ ส่วนความรู้สึกที่คนรักของชาวเมษมีต่อชาวเมษ แม่หมอมองเห็นความผูกพันที่คุณมีให้กันมันเยอะมากนะ เหมือนที่ผ่านมาน่ะ คนครองคู่คนมีความรักนะ คนรักชาวราศีเมษกับคุณเนี่ย คือมันเหมือนเรามีเหตุการณ์ในอดีตที่ฝ่าฟันความรักกันมาเนี่ย มันมีโมเมนต์ดีๆร่วมกันมาก็เยอะนะคะ ความทรงจำดีๆว่างั้นเถอะนะ แต่ว่า มันก็มีปัญหาเหมือนคลื่นใต้น้ำนะคะ เหมือนคุณสองคนน่ะมันมีอะไรสักอย่างที่มันยังเคลียร์กันได้ไม่ลงตัวในตอนนี้ เรารักกันนะ แต่เราเหมือนจะ เหมือนจะ จูงมือต่อกันไปได้ไหมเนี่ย ต้องลองถามตัวเองดูนะคะว่าปัญหามันคืออะไรเนาะ นะ แต่ว่าดูจากสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จากนี้ไปถึงจะดูอืดๆเอื่อยๆสถานการณ์ของคุณและคนรักเนี่ย แต่ก็มองว่าไปกันต่อนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ย คนมีความรักคนครองคู่ชาวราศีเมษคุณกับคนรักเนี่ย มันยังมีเยื่อใยให้แก่กันเยอะ ถึงจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นระหว่างเราสองคน ความผูกพัน โมเมนต์ดีๆ ความทรงจำดีๆ ระหว่างเราสองคนเนี่ย มันมีมายาวนาน มันมีมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง มันผูกคุณสองคนไว้น่ะ และอีกอย่างหนึ่ง แม่หมอบอกเลยคนที่มีความรักมีปัญหาในกรณีที่คุณกำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ ตัดยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดนะ บอกเลยมันมีสายใยอะไรบางอย่างที่จะดึงคุณสองคนกลับมาหากันอยู่ดีนะคะ ถ้าเป็นไปได้คำแนะนำก็คือ ปรับความเข้าใจกัน เปิดอกคุยกัน อะไรที่มันเป็นปัญหาลองคุยกันดูซิว่ามันจะแก้ยังไงนะคะ มันอาจจะมีทางออกที่ดีให้กับคุณได้นะ อ่ะทีนี้เรามาดูคนมีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษ คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรแบบเนี้ย แม่หมอก็ยังมองว่าคุณสองคนเนี่ย ก็ยังจะไปกันต่อนะ คือคนมีความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เหมือนกับว่า อ่า ที่ผ่านมาคุณเองก็มีอะไรดีๆให้แก่กัน เขาถูกใจคุณ คุณถูกใจเขา แต่ ระหว่างคนสองคนเนี่ยมันมีใครสักคนที่ยังมีอีกคนหนึ่งที่ตัดไม่ขาดนะคะ ต้อง ต้องดูด้วย อาจจะเป็น ถ้าเป็นฝ่ายเขา ฝ่ายเขาหรือเปล่าที่ยังมีใครอีกคนซ่อนอยู่ ถ้าคุณไม่มีก็น่าจะเป็นเขามีนะ นะคะ ก็คือความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าคุณและคนรักนะ คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะไปกันต่อกับคนคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณ แต่ก็ไปกันแบบสามคนอะ เนาะ ยังไงก็ อ่ะ ให้เวลากันไปก่อนว่าจะเลือกใครจะ จะตัดสินใจยังไงนะคะ อย่าวีนอย่าเหวี่ยงนะ ระมัดระวังอารมณ์นะคะ ในช่วงนี้ ส่วนคนโสดนะคะ เรามาดูคนโสด ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษนะ คนโสดเนี่ยติดต่อกับคนทางไกลหรือเปล่าคะ หรือคุณอาจจะมีคนทางไกลมาถูกอกถูกใจ หรือคนที่มีความลักษณะแตกต่างกับคุณมากๆนะคะ แต่ว่า ความสัมพันธ์มันยังไปไม่ถึงไหนหรอกค่ะ คนโสดนะ ต้องรอรอดูดูกันไปก่อนนะคะ คือยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยนะ คนโสด คือ คือโสดยังไงก็ยังโสดอยู่อย่างนั้น หรือบางทีคนที่เข้ามาก็อาจจะยัง ยังมีประเด็นกับใครอีกคนนึงอยู่ซ่อนไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าคนโสดเนี่ยเด่นมากสำหรับคนเก่าๆนะ เหมือนคนเก่าอยากจะย้อนกลับมา มารื้อฟื้นความสัมพันธ์กับคุณอีกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะค่ะว่าจะยังเปิดรับเขาไหมเนาะ สำหรับคนเก่าในชีวิตนะ คนโสดนะคะ คนเก่าอยากย้อนกลับคืนมาน่ะนะคะ นะ ส่วนคำแนะนำในด้านความรักนะคะ คำแนะนำในด้านความรักให้กับชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษ คุณอย่าไปฟังคนอื่นมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างผู้หวังดี หรือใครก็ตามเหอะนะ ในด้านความรักเนี่ยถามใจคุณเองว่าคุณจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงกับคู่ครองคนรัก คุณจะเอายังไงนะคะ ถ้าใครมีปัญหากันมานะคะ เคลียร์ซะแล้วจับมือเริ่มต้นกันใหม่ ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ทุกอย่างยังไม่สายสำหรับคนมีปัญหาในด้านความรัก ยังไปกันต่อได้แต่ต้องถามใจตัวเอง อย่าถามคนรอบข้างมาก อย่าปรึกษาคนอื่นเยอะนะคะ ยิ่งเยอะ ยิ่งเยอะความคิดเห็น ยิ่งหลายประเด็น คุณยิ่งจะสับสนนะคะ มันจะยิ่งไปผิดทางนะ นะคะ อันนี้ฝากไว้เนาะ นะคะ ทีนี้เรามาดูในด้านอื่นๆกันต่อนะคะ ชาวราศีเมษ ใครที่มีภาวะหนี้สินนะคะ ชาวเมษในช่วงเดือนมกราคมนี้ คนมีหนี้เนี่ยหนักมากๆเลยนะคะ มีความอึดอัดใจ ไม่สบายใจมากๆ หันหน้าเข้าหาใครก็เหมือนไร้ที่พึ่งนะ คุณต้องพยายาม งัดเอาเงินเก่าๆ เงินเก็บมาใช้อ่ะ หรือมาโปะหนี้โปะสินก่อนนะคะ ดึงหน้ามาโปะหลัง ดึงหลังมาโปะหน้า วุ่นวายไปหมดเลยในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ต้องใช้ความอดทนกัดฟันไปให้มากๆ ถ้าเป็นไปได้แม่หมอแนะนำให้เจรจากับเจ้าหนี้นะคะ ขอความช่วยเหลือจากเขา ขอความเห็นใจจากเขาอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณได้ในสภาวะการเดือนมกราคมนี้นะ ชาวราศีเมษ สำหรับคนมีหนี้สินนะคะ นะ โอกาสใหม่ๆดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ แค่คุณมองหาคุณจะมองเห็นนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณเคยอาจทำผิดพลาดอะไรใดๆมา คุณก็จะอาจจะมีคนให้โอกาสคุณได้อีกครั้ง เพียงแค่ปรับการกระทำปรับคำพูดของคุณให้มันดีขึ้น ให้มันฟังรื่นหูขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆ มาให้กับชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะด้านการงานหรือความรักก็ตามนะคะ ลองมองหาดูซิโอกาสนั้นมันอยู่ข้างๆคุณ แต่คุณอาจจะมองข้ามไปก็เป็นไปได้นะ ชาวราศีเมษคะ ทีนี้เรามาดูวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงกันนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวลัคนาเมษนะคะ วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงให้ดวงชะตาคุณดีคุณแข็งแกร่งขึ้นในเดือนมกราคมหลังปีใหม่นี้ก็คือ การที่คุณทำบุญโปรดสัตว์นะคะ ทำบุญ กับสัตว์จะช่วยได้มากนะคะ เช่น ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนก ปล่อยปลานะคะ ปล่อยเต่า หรือให้อาหารสัตว์จรจัดก็เป็นไปได้ ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาของคุณให้แข็งแกร่ง มีโชคมีลาภดีงามมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ชาวเมษนะ อันนี้เป็นวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ ส่วนทางด้านสุขภาพร่างกายนะคะ เออ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการแก้เคล็ดเสริมดวงชาวราศีเมษ แม่หมอมองเห็นคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่มากๆเลยที่คอยคุ้มครองดูแลกายสังขารคุณอยู่ คุณอย่าลืมเข้าห้องพระทำความสะอาดหิ้งพระหิ้งบูชา เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนดอกไม้มาลัยใหม่ สวดมนต์สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะช่วยดวงชะตาของคุณได้ดีมากๆเลยนะ คุณมีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น พระเกจิอาจารย์ แล้วก็พระมหากษัตริย์นักรบ หรืออาจจะเป็น พราหมณ์พระฤาษีแบบนี้นะคะ ที่คอยคุ้มครองกายสังขารของคุณอยู่นะคะ อย่าละเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาดนะนะคะ ก็จะช่วยพลิกฟื้นดวงชะตาเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ส่วนทางด้านสุขภาพร่างกายระวังปอดหลอดลมจะไม่ปกติหวัดไอจามนะคะ บางคนอาจจะมีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจอาจจะมีอาการผิดปกติขึ้นมาต้องรีบหาหมอรับประทานยาให้ตรงตรงตามที่แพทย์สั่งนะคะ ชาวเมษนะ ส่วนทางด้านอื่นๆด้านอุบัติเหตุอะไรร้ายแรงไม่มีนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะ เกิดอาการภูมิแพ้หวัดไอจามขึ้นมาปวดหลังปวดเอวเจ็บขาเจ็บข้อเจ็บเอ็นแบบนี้นะคะพอให้รำคาญเนาะ นะคะแล้วก็ สุขภาพบางคนเนี่ยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังนะคะก็ควรจะรับประทานยา นะคะแล้วก็ผ่อนคลายตัวเองอย่ายกของหนักนะคะก็จะช่วยได้ในด้านคนมีปัญหาด้านหมอนรองกระดูกหรือเอ็นข้อกระดูกไม่ปกติแบบนี้นะคะเหมือนโรคคนแก่นะคะเออบางคนอาจจะยังอายุยังน้อยอยู่แต่มีโรคเหมือนโรคคนแก่เลยนะคะในช่วงนี้นะยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพปีใหม่แล้วแม่หมอขออวยพรให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นปีทองของชาวราศีเมษชาวลัคนาเมษเป็นปีเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาค่ะสวัสดีค่ะ